เข้ามานะคะ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของช่วงที่มีเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่เราต้องใส่หน้ากากเนี่ย ท่านมีปัญหาในเรื่องของอาการทางตาอย่างไรบ้างค่ะ แล้วก็ท่านทำอย่างไรนะคะ หรือว่าท่านอาจจะไม่มีปัญหาเลยก็ได้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้ค่ะ ให้ดูค่ะ ก็นี้เป็นการสำรวจความคิดเห็นจากช่องทาง Twitter นะคะ ก็ได้สอบถามไปในลักษณะเดียวกันนะคะว่า เอ่อ ใส่หน้ากากอนามัยในช่วงนี้แล้วมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ก็จริงๆแล้วเนี่ย จากผลที่เห็นใน Twitter นี่นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ค่อนข้างตกใจอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าจะเห็นได้ว่าคนพวกเรานะคะ ส่วนใหญ่เลย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มีปัญหา จากการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ มีปัญหาที่ตาชัดเจนเลย มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่บอกว่าไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาจากการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ โดยสัดส่วนที่มากที่สุดค่ะ แน่นอนก็คือเป็นเรื่องของอาการตาแห้งนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็ในสัดส่วนที่พอกันก็บอกว่ามีไอน้ำเกาะที่แว่นนะคะ แล้วก็มีบ้างที่ท่านที่บอกว่าอาจจะมีในเรื่องของตากุ้งยิง แล้วก็ ต่อมไขมันอุดตันที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ส่วนเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เป็นส่วนน้อยมากๆเลย บอกว่าไม่มีปัญหาอะไร ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยมัน ส่งผลกับคุณภาพชีวิต คุณภาพของสายตา คุณภาพของดวงตาของเราอย่างมากเลยทีเดียว ค่ะ ก็จากการที่ได้ไปรีวิวมานะคะ ก็พบว่าการใส่หน้ากากเนี่ยทำให้ตาแห้งได้จริงค่ะ เพราะอะไร เพราะอะไรหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ การใส่หน้ากากเนี่ยทำให้ตาแห้งได้ยังไง มันเกี่ยวอะไรกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าการที่เราเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะคะ วันนี้เอาหน้ากากอนามัยมาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย ก็การที่เราเนี่ยนะคะใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ แล้วก็ในลักษณะนี้ไม่แน่ใจพูดได้ยินเสียงไหมนะคะ ก็ เหตุผลที่ทำให้เราตาแห้งนะคะ ก็คือเวลาที่เราหายใจออกเนี่ย ลมค่ะมันรั่วก็เลยขึ้นมาเป่าตาตลอดเวลาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดอาการตาแห้งค่ะ ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยไปอยู่ตามชายทะเลที่มีลมแรงใช่ไหมคะ หรือว่าพัดลมเราเนี่ยเป่าที่ตาเราตลอดเวลาเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการตาแห้ง อันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันค่ะ การที่เราใส่หน้ากากอนามัยแล้วลมเนี่ยรั่วขึ้นมาโดนที่ดวงตาเราตลอด ก็เหมือนกับเราเนี่ยถูกลมเป่าที่ตาตลอดนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ย มีอาการตาแห้งหรือว่าไม่สบายตาเช่นเดียวกับการที่เราถูกพัดลมเป่าชัดเจนค่ะ รวมถึงมี ข้อสังเกตต่างๆมากมายนะคะ ในช่วงที่เป็นสภาวะของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ที่พวกเราทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ อย่างเช่นในวารสารทางจักษุของทางยุโรปนะคะ ก็ได้มีจักษุแพทย์ค่ะ ได้ตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีคนไข้ค่ะ เช่นคนไข้หลังผ่าตัดทางจักษุนะคะ หรือว่าหลังฉีดยาเข้าน้ำวุ้นลูกตานะคะ มีข้อสังเกตว่า อาจจะค่ะมีการติดเชื้อที่บริเวณเยื่อบุตาแล้วก็รอบๆตาเนี่ยสูงขึ้นกว่าในสภาวะปกตินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อสันนิษฐานที่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการที่เราใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ในลักษณะนี้เนี่ยบางทีเราใส่แล้วมันเลื่อนขึ้นมาค่ะ ก็เลยเกิดการสัมผัสกับที่บริเวณลูกตานะคะ ซึ่งพาเอาเชื้อที่ไม่สะอาดตามบริเวณผิวหนังเนี่ยเข้าไปคอนแทคกับที่บริเวณลูกตาด้วย ซึ่งก็จะอาจจะเพิ่มความเสี่ยงนะคะของการติดเชื้อที่บริเวณลูกตาดวงตาเยื่อบุตาได้ โดยเฉพาะ ที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือผู้ป่วยหลังผ่าตัดนะคะ ที่เราจะต้องระวังในเรื่องของภาวะการติดเชื้อที่ลูกตาค่ะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะก็คือเป็น เรื่องที่ค่อนข้างสำคัญค่ะ ซึ่งนอกจากตาแห้งแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของการติดเชื้อที่บริเวณรอบดวงตาด้วย รวมถึงเรื่องของตากุ้งยิง แล้วก็ต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันนะคะ จากข้อสังเกตเนี่ยก็พบว่าในช่วงนี้ก็พบคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของต่อมไขมันอุดตัน แล้วก็ตากุ้งยิงเพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนจริงๆนะคะ แต่นี่เป็นข้อสังเกตส่วนบุคคลนะคะ ไม่ได้มีการศึกษาวิจัยหรือเก็บข้อมูลชัดเจนค่ะ ที่ได้ทำ อ๋อ เกือบลืมไปค่ะ มีการทำโพล ใน Facebook ของเราด้วยนะคะ ถ้าท่านเห็นในโพสต์ก่อนหน้าก็คือนอกจากการทำโพลใน Twitter แล้วเนี่ย เราก็ยังมีโพลใน Facebook ด้วย ซึ่งใน Facebook เนี่ยก็จะสามารถให้ท่านแอดคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มได้นะคะ ก็มีท่านกรุณาแอดคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มบอกว่านอกจากปัญหาตาแห้งไอน้ำเกาะแว่นแล้ว ตากุ้งยิงตาติดเชื้อต่อมไขมันอุดตันแล้วนะคะ ยังมีปัญหาในเรื่องของไอน้ำที่คั่งอยู่ใน หน้ากากอนามัยด้วย ซึ่งทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนะคะ เพราะว่ามันเปียกใช่ไหมคะคิดว่าวันนี้ข้อมูลที่เตรียมมาน่าจะช่วยแก้ปัญหาให้หลายท่านได้เยอะเลยนะคะ
ก็
เพราะว่าข้อหนึ่งเลยปัญหา เรื่องจาก การใส่หน้ากากเนี่ยเป็นปัญหาที่ทุกท่านประสบกันเยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากผลโพลที่ได้ทำ